ดูเรื่องราคาพลังงานกันบ้างนะครับ ราคาพลังงานในต่างประเทศก็ปรับบวกขึ้นมาขานรับกับข่าวคราวนะครับ ความไม่สงบเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ แต่ว่าจะว่าเล็กไม่เล็กน้อยก็ไม่ได้นะครับเพราะเป็นการยิงถล่มกันเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มาจากการที่เครื่องบินรบของอิสราเอลนะครับมีการยิงถล่มฐานยิงจรวดทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้สหรัฐเขากล่าวหาว่าอิหร่านนั้นอยู่เบื้องหลังการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของอิสราเอลด้วยนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ส่งผลให้มีลูกเรือนะครับ2รายด้วยกันที่เสียชีวิต ปัจจัยตรงนี้เองก็ทำให้ความกังวลนะครับเรื่องของราคาพลังงานปรับบวกขึ้นมาทั้ง 2 ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็น Brent หรือว่าจะเป็น WTI นะครับราคาปรับบวกขึ้นมาขานรับความกังวลในเรื่องนี้ยังมีเรื่องปัจจัยด้านสต็อกน้ำมันดิบด้วยนะครับเพราะว่า EIA ของทางสหรัฐเนี่ยเขารายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้น 3.6 ล้านบาร์เรลนะครับในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะอยู่ที่ 3.1 ล้านบาร์เรลนะครับนักลงทุนก็อาจจะมีความกังวลบางส่วนด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์โควิดสายพันธุ์เดลต้านะครับตอนนี้ที่ระบาดไปทั่วโลกอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงในเชิงของความต้องการใช้พลังงานนะครับอาจจะเป็นความเสี่ยงขาลงเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่นะครับก็อาจจะเริ่มมีการเข้มงวดในมาตรการมากยิ่งขึ้นช่วงเริ่มต้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการจำกัดการเดินทางนะครับการใส่หน้ากากแต่ถ้าเกิดว่าลามไปสู่การต้องล็อกดาวน์ขึ้นมาอีกอันนี้น่ากังวลเหมือนกัน
ค่ะ นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะราคาน้ำมันในตลาดโซนเอเชียก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเวสเท็กซัสเช้าวันนี้อยู่ที่69ดอลลาร์17เซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่71ดอลลาร์กับอีก40เซนต์ค่ะ